มาวันจันทร์ก็ไปเช่านะโอเค้านคือกดเคียวเลยไปจะไหนก็ห้อใส่ในนสาวเยวจอดใกล้ทางให้ทุกคนเลยพ่อกับมาห้อแล้วเนาะ อุทยานไดโนเสาร์ aur, จังหวัดหนองบัวลำพูไดโนพาร์คเนาะแล้วเขาต้องไปซื้อปี้ซื้อปี้ข้าสมมัอนจะลถกับกล้องขวงดีนะทุกคนนะมีห้องใส่หนังฮะมีตี้อีกด้วยมัอนจะลดกล้องขวงดีแล้วเขาจะเข้าไปไหนกันจำนายบัร ฮอบสายหนังฮอบหนึ่งมงเคิงสเม็มงเคิงสิบมงเคิงสายหนังห้ามิติอันนี้มันค่าเข่าสมความสูงตามันแปดสิบเป่นเข่าฟรีสูงก็่าแปดสิบคนละสาวบาทผู้ใหญ่ห้าสิบบาทต่างชาวร้อยเนี่ยอุทยานในเรื้เสาจังหวัดหนองบัวลำพูเนาะทุกคน ปลาไปซิปปี้กันเนี่ยทุกคนต่างประเทศนี่ราคาประมาณนี้ปลาเขาจะไปซิปปี้กันก่อนไดโนูวอเตอร์พาร์ก บ้านเลยทุกคนผู้ใหญ่มันจะเด็กเด็กน้อยเมืนเด็กน้อยมเมือนนั้นเด็กน้อยมันสาวบาทหนึ่งร้อยบาทเดอเขียนสวดต่างสานร้อยบาทเลยบ่ม,มีบัตรของต่างสาสนใช้ประเดียวกับบไทย ขนาดเลย้องให้เป็นห้นหนึ่งโอ้โอยู่ันยอจากไข่ยอดมาจากไข่ันใครพ นี่หน่งบไรายตัวตัวนี้ก็หน,นึ่งบไรตนี่แชนโทโซลัสเชนโทโฟลัส ตัวนี้เหน่งได้ตัวนี้ตาไม่ก็เหน่งโคตรคือโฮโฮโฮคเลยมันมีเซนเซอร์นะทุกคนเวลาที่คนยางแกม้มกันหยุดสยามใครเดินน้ำสองเนี่ย

มุณตาล็อกเล็กปลอดดีครับยุนดูต้อนรับเข้าสู่แดนอาร์หนองบัวลำพูขอให้ทุกท่านเพื่อให้สนุกและมีความสุขมากๆนะครับเว่ยเาเหนองบัวลำพูแดนอาร์โอ้สารพัดค่ายห็นหมดเลยต้นไม้วาไรกะ ไม่ตกเพิ่งต้นไม้นี่มันเหน่งชฉื่อมันร้องบ้าไราลอกแรกลอกแรก,ก,ก,กอยู่ค <c oughs> อยาวเหรอฮึ เขาเย็นดิเห็นบ้าตรงงูน่าปวดหัวเลย ดิวควดคือเลยตงั้นเหน่งนะคือบอได้นกพ้างหนองบนลำพู คือคดข้อเลยข้อจุดๆเยค่าเข้คนละร้อยบาททุกคนตังนค,นค,ค,ค,ค่าคนคนะเข้าคนไทยเองมันค่า่าเด็น้ยมันสาวกน,ะนา้างีพอีี่พัน์หอยร้ยห้ว่าห้สล้านเราสามารถเข้าซมได้เนาะแต่ว่าเขาจะขับไงไนตรวนี้ กระเพันหอยหนร้อยห้าสิบล้านปีโอ้ยเป็นนี่เป็นพิษกระพันหอยโอ้โหเนี่ยฟอสซิลอินเกิเข้าไว้ในมีหอยเต็มเลยหอยล้านปี หอยล้านปีเนี่ยดี๋ะเห็นปะปามีหอยโคตรหลายเลยมีชุกสนิทเลยหอยมันเป็นหินเลยนะนี่เห็นปะมันโดนไหม่าไหร่มันโดนแล้วมันเป็นหินเลยเออมันแข็งเป็นหินเลยนะนี่เดี๋ยวขอแย่เลยหอยเจ๊งตรงนี้มั้งเขายังบริโภคตะกันเลยได้ไหมเราทายในเดือนไหน ม,มอสใยนี่ว่มืดมออยูอคนนะวิ่งขอยได้ยังไงเวเวว้าทุกคนหอยข,าขนาดเลยกนะเป็นหอยชิวเขาต้องเก็บภาษาวไว้หลายล้านปีเะาอ้โอ้โอ้ยนอ้้อ้ย้ยโอ้้ยโอ้ย้ยโอ้้ยอ มีสองห้องนะห้องต่อไปดิหอยแข็งจนเป็นหินนะเดี๋ยวมเข้าห้องต่อไปตอเต็งเคลประตูไปเลยมันเป็นห้องซอสกันต่อไปฮะเดียเอ,อเย็นดีถูกพุ่นพุ่น,พ,น,พ,นพุ่นนะ้ำผมไก็มาประตูนนะั้น ว่าต้องไปข้าวไทยไหมวะอันนี้มันโอ้วันนี้มันเป็น,นอย่างนคน,นพบบ้านหอยเดือยระยะแร,แรขกขายกันแค่สองบาทบางตัวราคาสูงถึงพันห้าร้อยบาทเป็นซากฟ,ฟอสซิลหอยดึกดำบรรพ์เป็นหอยน้ำจืดโอ้โห นรายลเมีอีกห้องหนึ่งครับเด็กเต็งห้องตุ้ต๊อไปค่ะนะฟักนะโอ้โหสุดยอดเลยเก็บหอ,อย นั่งก็ได้ห่างเดียวนั่งทายหู้ไหมเลเเทงทายหู้ไม่ดูไหมชี้แต่รถเสาร์เลยทีอะเที่ยวโบราั่ง อันนี้คีอแบสมคีรสรสมัพร้อมนี่เลยเนา่ตกใเต็มเลยนะนี่แม่งกับปุงเลยเป็นบอรกาวไว้ของกัชอดดนา <c ười> <Lux ury> อาคารจัดหุ่นแสดงมอโนเสาร์พิพิธภัณฑ์อันนี้นะเขาเ้ไไาไปไหนต้องไม่พอดเกือบจะปดเกือบกันปปนเกือบเดวพิพิธภัณฑ์หอยน้าเกี๊ย แล้วเข้าไปไหนันังหินไปชุดน้าปีนองบัวลำพูอันนี้สามารถเสิร์ชข้อมูลได้หรือเปล่านี่เป็นประวัตินะไปเิวปะ กำเนิดแล้ะพฤหิการสิงหนูหน้องสองงานไดโน้าสราสป้าเดี๋ยววันนี้กรดูกว่ะกรดูกอะยวเาสาเนี่ มันเหน่งได้โคต <c oughs> <c oughs> คือจนให้แหนเลยน้อยย่านเลย ขนาดเลยคูณน่าดีอยู่คือขนาดว่า 俄罗斯。 i do กันได้บ่ <coughs> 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 นี่ตัวยอยนีตัวๆอย,อยางอันนี้มันเน่งบรซ้อันนี้ว่าดีววานี้ตัวนี้งามาตัวนี้งย่บยบนยกนักบักะไรงปกน ตัวนี้เคยเบิ้งหนังมันตัวนี้เคยเบิ้งหนังเมื่อไมันบนประหนึ่ง đây tên tụi này ám hay không tụi này anh kilo anh kilo nó mình cang hỏa đái đi tụi này เด็กทุกคนค่าบริการประมาณนี้เลยเด็กสาวปุณห้าสิบตา่างชาติร้อยบาทคนลา่เขากเจ้าะไรเป็นตา่างชาติแสงามบอตัวน,นี้เห็นหน้าหมดอ,อาประเบิ้ลรับตา เ้ากลมหนาทบคุกบคุณไม่กลับบัวใหญ่ไปไหนทุกคนうう <C oughs> เนาะนยางรอแป๊บเดียวกับหมดแหละเดี๋ยวเขาจะไปเอาหุบที่เขาทายเอาะมันจะมีห้ามขายเครื่องขายเครื่องแบบขายเครื่องแบบเครื่องเสื้อผ้าต่างๆของเดนเเสาร์เจอกับเดนเเสาร์เนาะที่มาขายเดี๋ยวเขา,เา,ขา,ะเขาจะยยากไปเบิน งสายฮุกเงาหามิติกันมีมีห้าอาหารให้กินพร้อมครับเดี๋ยวห้าก็จะเป็าฮุกทีิชายทุกคนว่าจะมีการทายฮุกฮุกไปร้อยห้าสิบบาทนี่ขามาี่ห้องน้ำให้โอ้โหเดี๋ยวกินกันแล้วมี ม <laughs> ีการลูส,สินด่วนซากเทือของของลิงเก็บไดนสเสาวเต็มเลยคุนอาหารเลยในชะ่ยข้างไข่ของลิ ยังงนนี้ของเด็กน้อยเยี่ยมสาวนาห์ขนาดซอเดียสสาวไปฝไฟเดนกันาากน่ดีอันนี้ตัวละหา้าชิบ้าหรอต้งไปสลับ ตัวใหญ่ละเก้าสิบบาทบออันนี้มันเกาิบาทบอตัวนี้บอาสิบาทเ,เอออันนี้วั้ขายอันนี้สองร้อยแปดสิบโอ้อันนี้สองร้ <c oughs> อยันนี้นะะกับตัวนี้ตัวเกาสบาท่ตวอันนี้เนาะใช <c oughs> ่้งนคนมาได้ไหบ ม้นพงกระาาจนะฮะตีถุงตัวนี้กันยี่สิบบาท